ยินดีต้อนรับสู่ MotorMuse ศูนย์รวมของทุกสิ่งที่เกี่ยวกับรถยนต์ ถ้ามันมีเครื่องยนต์ และมีสไตล์ เราจะพามันมาให้คุณถึงหน้าจอของคุณวันนี้เราจะพาคุณไปชมรถ SUV ที่ทุกคนรอคอยมากที่สุดคันหนึ่งของปีนี้ Toyota Fortuner ปี 2025 ไม่ว่าคุณจะเป็นสายลุยอาศัย ในเมืองแต่อยากได้รถที่หรูหรา และทรงพลังหรือแค่ต้องการรถคู่ใจสำหรับพาครอบครัวออกทริปไกลๆ Fortuner รุ่นใหม่นี้อาจเป็นสิ่งที่คุณตามหา มาเริ่มจากดีไซน์ภายนอกกันก่อนเลย Fortuner ปี 2025 ยังคงรักษาเอกลักษณ์ความแข็งแกร่งของรุ่นก่อนหน้า เอาไว้แต่เพิ่มความดุดันและความทันสมัยเข้าไปไฟหน้าเลดแบบใหม่ ที่เพรียวบางขึ้น กระจังหน้าที่กว้างขึ้น พร้อมลวดลายใหม่ และไฟ DRL แบบคมชัดทำให้ด้านหน้าดูมีความล้ำสมัยมากขึ้น กันชนหน้าใหม่ ก็ออกแบบมาให้ทั้งสวยงาม และช่วยเรื่องแอโรไดนามิกล้อแม็กใหม่ขนาด 18 ถึง 20 นิ้ว ช่วยเสริมความดุดันให้กับตัวรถนอกจากนี้ยังมีสีทูโทนแบบใหม่ ให้เลือกอีกด้วย มองจากด้านข้าง Fortuner ยังคงลายเส้นตัวถังที่ดูทรงพลังแต่รายละเอียดเล็กๆ อย่างกระจกข้างสีเดียวกับตัวรถ พร้อมไฟเลี้ยว และบันไดข้างแบบใหม่ แสดงให้เห็นว่าโตโยต้าให้ความสำคัญกับทั้งความสวยงาม และการใช้งานด้านท้ายมีการปรับดีไซน์เล็กน้อย เช่นกันทั้งไฟท้ายเลดแบบใหม่ สปอยเลอร์และกันชนหลังที่มีแผ่นกันกระแทกดีไซน์ใหม่ เมื่อก้าวเข้ามาภายในรถจะรู้สึกได้ทันทีถึงความพรีเมียมที่โตโยต้าพยายามยกระดับขึ้นภายในห้องโดยสารถูกหุ้ม ด้วยวัสดุหนังสังเคราะห์คุณภาพสูงพื้นผิวสัมผัสนุ่ม และไฟสร้างบรรยากาศที่สามารถปรับเปลี่ยนได้ตามอารมณ์ หรือสภาพการขับขี่แผงคอนโซล หน้าถูกออกแบบใหม่ ให้รองรับหน้าจอสัมผัส ขนาด 12.3 นิ้วที่รองรับ Apple CarPlay และ Android Auto แบบไร้สายหน้าจอคมชัดใช้งานง่าย และทำงานรวมกับระบบเสียงระดับพรีเมียม JBL 12 ลำโพงได้อย่างลงตัว หน้าปัดแสดงผลแบบดิจิตอลขนาด 10 นิ้วอยู่ หลังพวงมาลัย สามารถปรับการแสดงผลได้หลากหลายเช่นแผนที่ระบบเพลงหรือข้อมูลของรถระบบสั่งงานด้วยเสียงฉลาดขึ้นมาก และสามารถรองรับสำเนียงภาษาท้องถิ่นบางแห่งได้พวงมาลัย ก็ได้รับการออกแบบใหม่ ให้จับกระชับมือมากขึ้น พร้อมปุ่มควบคุมที่ตอบสนองได้ดียิ่งขึ้น สำหรับที่นั่งและความสะดวกสบาย Fortuner ยังคงใช้เบาะ3แถว เบาะแถว 2 สามารถเลื่อนหน้า หลังได้เพื่อช่วยให้เข้าออกแถว 3 ได้ง่ายขึ้นเบาะนั่งแบบมีระบบระบายอากาศระบบปรับอากาศแบบแยกฝั่ง และซันรูฟแบบพาโนรามาช่วยเพิ่มระดับความสบายในรถมากขึ้นมีพอร์ตชาร์จ USB-C ในทุกแถวพื้นที่วางแก้ว และแท่นชาร์จไร้สายทำให้เหมาะกับครอบครัวมากกว่าเดิม ในเรื่องสมรรถนะ Fortuner ปี 2025 มีขุมพลังให้เลือก 2 แบบขึ้นอยู่กับตลาดคือเครื่องยนต์ดีเซลเทอร์ 2.8 ลิตรที่ปรับปรุงใหม่ ให้มีแรงม้าเพิ่มขึ้นเล็กน้อย พร้อมแรงบิดสูงสุด 500 นิวตันเมตร เหมาะสำหรับคนที่ชอบลุยกับอีกหนึ่งเครื่องยนต์เบนซิน 2.7 ลิตรที่ขับนุ่มเงียบเหมาะสำหรับการขับในเมือง เครื่องยนต์ทั้งสองแบบทำงานรวมกับเกียร์อัตโนมัติ 6 สปีด หรือเกียร์ธรรมดาในบางรุ่นระบบขับเคลื่อน4ล้อที่ปรับปรุงใหม่ เพิ่มโหมดการขับขี่แบบทรายโคลนหินและหิมะช่วงล่างได้รับการอัปเกรดใหม่ ให้ทั้งนุ่มขึ้น เมื่อลุยทางไกล และมั่นคงยิ่งขึ้นในทางออฟโรด อัตราสิ้นเปลืองเชื้อเพลิงก็ปรับดีขึ้นเล็กน้อย โดยรุ่นดีเซลอยู่ที่ประมาณ 14-15 กิโลเมตรต่อลิตร ส่วนรุ่นเบนซินอยู่ที่ประมาณ 10-11 กิโลเมตรต่อลิตรขึ้นอยู่กับลักษณะการขับขี่ เรื่องความปลอดภัย Fortuner ปี 2025 จัดเต็ม ด้วยแพ็กเกจ Toyota Safety Sense ซึ่งมีทั้งระบบควบคุมความเร็วแบบแปรผัน ระบบเตือนออกนอกเลน พร้อมพวงมาลัย ช่วยประคองระบบแจ้งเตือนจุดอับสายตาระบบเตือนรถเคลื่อนผ่านด้านหลังระบบเบรกฉุกเฉิน อัตโนมัติ และถุงลมนิรภัย 7 จุดกล้องรอบคันเซ็นเซอร์จอดหน้า หลังพร้อมโครงสร้างตัวถังที่แข็งแรงกว่าเดิม ในด้านเทคโนโลยี Fortuner ใหม่ มาพร้อมชุดระบบ Connected Car ที่ทันสมัย ผู้ใช้งาน สามารถสตาร์ทรถจากมือถือ ตรวจสอบระดับน้ำมันนัดหมายเข้าศูนย์ หรือแม้กระทั่งอัปเดตซอฟต์แวร์ผ่านแอป MyToyota ได้แบบง่ายดายรองรับคำสั่งเสียงที่เชื่อมต่อกับอุปกรณ์สมาร์ทโฮมได้ด้วย พื้นที่เก็บของยังคงใช้งานได้จริง โดยเมื่อพับเบาะแถว 3 จะมีพื้นที่มากกว่า 700 ลิตรฝาท้ายไฟฟ้าเปิดปิดได้รวดเร็วขึ้น และรองรับการสั่งงานแบบไม่ต้องใช้มืออีกด้วย ด้านราคาโตโยต้ายังคงวางตำแหน่ง Fortuner ให้แข่งขันได้ในตลาด SUV ขนาดกลาง โดยเริ่มต้นที่ประมาณ 1.5 ล้านบาท ถึง 2 ล้านบาท ขึ้นอยู่กับรุ่นและออปชั่น ซึ่งเมื่อเทียบกับสิ่งที่ได้ทั้งดีไซน์ใหม่ เทคโนโลยี และความสามารถถือว่าคุ้มค่า แล้ว Fortuner 2025 เหมาะกับใคร เหมาะกับคนที่รักการเดินทางครอบครัวคนที่ชอบลุยในทุกเส้นทาง หรือคนเมืองที่อยากได้รถที่ดูดีและขับมันในทุกโอกาส Fortuner คือ SUV ที่พร้อมไปกับคุณทุกเส้นทางไม่ว่าจะบนถนนเมือง หรือกลางป่าภูเขา จบกันไปแล้วกับรีวิวแบบละเอียดของ Toyota Fortuner ปี 2025 คิดเห็นอย่างไรบ้าง คอมเมนต์ไว้ด้านล่างได้เลย และอย่าลืมกดไลค์แชร์และกดติดตาม MotorMuse เพื่อไม่พลาดรีวิวดีๆแบบนี้อีกแล้ว เจอกันใหม่คลิปหน้าขับขี่ปลอดภัยแล้ว อย่าหยุดค้นหาเส้นทางใหม่ๆนะครับ